ยดเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเรื่องสีกา
แล้วบอกไม่บอกแล้วกูไม่ได้นอนเลย
เออ กูเครียดมาก เลยตัดสินใจคุยกับพ่อว่าไปบวชไหม
<laughs> พ่อเราเหรอ
เออ และน่าจะได้เยอะนะตังค์อ่ะเพราะว่าสวดเก่งมาก
เออพ่อกลับมาเดี๋ยวบอกพ่อเลยกับพ่อไปบวชไหม
ไปบวชเถอะจริง ๆ เพื่อทางรอดของบ้านเรา
จะไม่ต้องอดจะหลับขับแต่นอนขนาดนี้
ฉันเคยไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดพิจิตรแต่ฉันไม่บอกว่าวัดอะไรเออ
วัดไหน
แล้วอะไรรู้ป่ะคือฉันน่ะเป็นศิลปินที่ฉันไม่ไปไหว้เจ้าอาวาสฉันไม่ไปไหว้พระอ่ะเออ แล้วก็ไม่ไปไหว้ศาลเจ้าใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยถ้าจะหาฉันไปคือรู้ไว้ก่อนเลยว่า
ฉันไม่ไหว้
กูไม่ไหว้นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่นับถือ แต่มีความรู้สึกว่าเราไม่เหมาะสม เพราะเราเป็นนักร้องผู้หญิงและแนวเซ็กซี่เข้าใจปะเออจะไปไหว้
ไม่สมควรที่จะเข้าไปหากุในกุฏิ
แล้วคือประเด็นคือพอเวลาไปอ่ะคือกล้องอ่ะมันอยู่ในมือของทุกคนบางทีฉันจะนั่งจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเวลาถ่ายแล้วบางคนอ่ะเวลาเขาลงรูปเขาไม่ได้ผ่านสมองมาก่อนไงเขาก็ลงเลยเพราะมือไงเออนะกูนั่งอยู่ท่าเนี้ย และพอลงไปชาวเน็ตมาอีกแล้ว ไม่เหมาะสมมึงจะให้กูทำไงอ่ะกูนั่งใช่ปะกูก็เออขาอย่างนี้ใช่ปะทุกคนก็เลยตัดสินใจไม่ไปไหว้พระไม่ไปไหว้พระไม่ไปไหว้เจ้าอาวาสไม่ไปไหว้ศาลเจ้ามาเป็นเวลาแบบว่าหลายปีแล้วอะไรเงี้ยจนบางวัดพวกกรรมการวัดบางคนอะไรเงี้ยก็จะพูดว่ายิงนู่นนี่นั่นคือจะใช้คำว่ายิงเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะหาเราเราจะมีข้อตกลงอันนี้ให้คุณอยู่แล้วคุณก็ตัดสินใจได้เลยนะคะแล้วกรรมการวัดจะพูดว่าคนนี้ก็ไปคนนั้นก็ไปก็อันนี้กูไงกูไม่ไปไงอันนี้เออคือวันนี้แบบ เพื่อที่รักก็ใจได้ปะอ่ะแล้วพอมาเกิดเรื่องแบบนี้เป็นไงฉันก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเคยมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะคะที่พิจิตรแต่ไม่บอกว่าวัดอะไร10 คืนมีศิลปินทุกคืน9 คืนศิลปินไปหมดมีฉันไม่ไปซึ่งคุณรู้อยู่แล้วใช่ปะเจ้าวาดก็เลยพูดมาบอกว่า ถ้าไม่ไปเนี่ย ไม่ต้องเอาจากเข้ามาอีก
เออ
กูแคร์มั้ง กูงี้เลย
ถ้าไม่ไปไหว้
เออถ้าไม่ไปไหว้ถ้าไม่ไปกราบไม่ไปกราบปีหน้าไม่ต้องมา
ปีหน้าไม่
แล้วตอนนี้เจ้าวาดอยู่ไหนรู้ปะสีกากอฟจัดการให้แล้วค่ะกูใบแค่นี้ กูใบแค่นี้ กูใบเลย กูเกือบแชร์
พี่จ้าเลิศมากผู้มาก่อนการ
เออและสีกากอฟจัดการให้กูแล้วค่ะ
เออ
คนที่เพิ่งสึกไปใช่ไหม
ไปข้างหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ซื้อ
ว่าแล้วก็ยืนรอฟังตั้งนานว่ามันต้องพูดมาเรื่องนี้
คนขำคนขำคนขำจริงๆแม่ ตอนนี้ คุณไอซ์แลนยูชูชาญบอกว่าทำไมต้องคันหูครับ เคยคันที่ตีนแล้วค่ะมันต่ำเกิน ไอ้ตัดสินใจไปคันตรงนี้ดีป่ะเคยคันที่ตีนแล้วเวลาร้องเพลงมันลำบากมันจะอย่างนี้ใช่ปะนี่ดูนะเวลาคันตีนอะคันตีนไม่รู้เป็นปวดหลังตัดสินใจมาคันหูแทน เฮ้ยคุณแชมป์ชอบคุณแชมป์บอกว่าคุณแชมป์จังหวัดอะไรเนี่ย คุณแชมป์บอกว่าติดต่อทำบ้านแล้วก็วางมัดจำเรียบร้อยแล้วครับ
เลิศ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 
เดี๋ยวโทรหาลูกน้องก่อน คุณแชมป์จังหวัดอะไรเดี๋ยวโทรหาลูกน้องก่อน เพราะอะไรรู้ป่ะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากที่รัก
อืม
คือประเด็นอะไรรู้ป่ะเมื่อวานนี้ต้องทำ <laughs> คุณไอซ์บอกว่าจริงปะเนี่ย
ทำไมเรื่องอะไร
<laughs> เรื่องที่ขันตีแล้วปวดหลัง
จริงก็คันตีนแล้วปวดหลังก็เลยคันหู
<laughs> นี่จะมาเชื่ออะไรอีกเหรอมันเป็นไปไม่ได้ วุ่นวายมาแต่วันแรก พี่ไอซ์ผู้มาก่อนการจริงๆคุณจ๊ะ พี่จริงๆหนูพูดเลย คือจริงๆอ่ะคือด้วยเราแบบว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเนอะเราก็จะได้แบบ ได้ไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาไปเขาก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างเราไม่ไปเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดเพราะว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของเราคือการร้องเพลงถ้าฉันไปงานแล้วฉันไม่ร้องเพลงเนี่ยเกลียดฉันได้เลยใช่ปะที่รักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันผิด
แล้วเราร้องเกินเวลาที่กำหนดด้วยนะ
เกิน
เกินเวลาที่กำหนดทุกวัดด้วยกล้าพูดเลยไม่มีวัดไหนที่ไม่ถึงเวลา เกินกำหนด
อะไรอย่างเงี้ย พี่แชมป์อยู่จังหวัดอะไรอ่ะพี่แชมป์อยู่จังหวัดอะไร
หิวเหรอ
เดี๋ยวโทรหาพี่ตาก่อนจังหวัดอะไรพี่แชมป์มาจำ
หิวเหรอลูก
ทำบ้านมาแล้วใช่ปะ จังหวัดอะไรอ่ะ หาดใหญ่ยังไม่มีสีกาจ้า <laughs> คนเรียกสีกาจ้าอย่า ฉันคือเจ๊หงเท่านั้นค่ะ
เออ หลอกล่อผู้ชายไปอ่ะ
ฉันคือเจ๊หงเท่านั้นค่ะ
พันกว่าคนนะเก่งมากเจ๊หงอ่ะ
เดี๋ยวมีเวลาว่างฉันจะบินไปเรียน
ที่ไหน
กับเจ๊หงที่เมืองจีน หงล่อนมังกรทอง
เธอต้องเล่าเรื่องนี่ที่ฉันจะโดนแทงที่ราชบุรีอะงานวัดเหมือนกันอ๋อเออได้เออ
ไม่ได้ TikTok
พีคพีคทั้งนั้น
คือฉันจะบอกว่าด้วยความที่ฉันเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยฉันเอาจริงๆฉันเป็นอะไรที่ ได้ไปร้องงานวัดบ่อยนะคะแล้วก็จะไปร้องงานวัดบ่อยใช่ปะแล้วก็จะมี feel แบบว่า ได้เจอไม่รู้ว่า พระจะพูดมาจริงๆหรือว่าจะเป็นที่กรรมการหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะเจอบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่
อืม
ถ้าเราไปร้องเพลงเนี่ยเราไม่เข้าไปกราบพระนะคะไม่ไปไหว้พระนะคะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปไหว้ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือโซเชียลทุกวันนี้มันอยู่ในมือคนใช่ไหมคะปึ๊บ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 อะไรเงี้ยเวลาการนั่งการจะนั่งจะนู่นจะนี่นั่นมันดูไม่เหมาะสมแล้วเขาอัพลงไปเลยคนก็ไม่ด่าฉันอีกอะไรเงี้ย แค่ฉันกินเหล้ากินเบียร์ในผับคนยังด่าไม่เลิกเลยทุกวันเนี่ยซึ่ง พระยังมีเมียได้แล้วทำไมกูต้องไม่กินเบียร์ <laughs> แต่ในวัดฉันไม่ได้กินฉันก็บอกอยู่ในวัดฉันไม่เคยกินเลยถ้ามีคลิปแบบในวัดกินเหล้ากินเบียร์อะแต่ถ้าสมมติว่าในวัดคือบางวัดอะฉันพูดตรงๆนะ คนไปดูฉันอะก็เอาเบียร์มาให้เป็นขวด ฉันก็ให้แดนเซอร์รับแต่ถ้าสมมติว่าแดนเซอร์ลงไม่เป็นเสื้อผ้าฉันร้องเพลงช้าฉันก็รับไว้อะแล้วฉันก็บอกเอ้ยมึงไปเก็บไว้บนรถตู้เดี๋ยวกูกินอะไรเงี้ยแต่ฉันไม่เคยกินหน้าเวทีในวัด ซึ่งคนก็แยกไม่ได้ ไม่แยกไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้แต่พิมพ์เก่งไม่รู้ผ่านอะไรมาก่อนพิมพ์ด่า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 กูเล่นในภาพ อะไรอย่างเงี้ยที่รักเข้าใจใช่ปะ
อ๋อโอเค
คือกำลังเศร้าๆมาดูคือยิ้มเลย <laughs> เฮ้ยวันนี้วันอะไร16
หวยออกวันเนี้ย
อ๋อ คนถึงได้มาขอเลขขอเลขขอเลขเธอจะไม่ได้นี่เลยอ่ะไม่ได้นี่เลย
มีไหม
ไม่ทางนี้เลยอ่ะ
สักตัวหนึ่ง รอบที่แล้วก็เรียบ
มันเป็นอย่างเงี้ยปากบอกว่า
ได้ไม่เป็นไร
กินเหล้าไม่ใช่ไม่ดีนะคะบางคนกินน้ำเปล่าอย่างจุดๆ
ใส่ใส่นี้ได้ค่ะแรก
แต่เราไม่เคยแนะนำว่ากินเหล้ามันดีมากนะอะไรอย่างเงี้ยคือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่รักมันก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความคิดของแต่ละคนถ้าเขาไปกินแล้วเขาใช้เงินเขาซื้อกินเสร็จเมาแล้วนอนไม่ได้เมาแล้วไปอาละวาดไปตีกับใครก็ปล่อยเขาไปเถอะเมาแล้วก็อย่าไปขับรถเพราะเดี๋ยวนี้เขามีให้เรียกให้คนมาขับให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ระวังแอร์ร่วงนะพี่จัน <laughs> แอร์ร่วง คือจะว่าทุกวันเดียวเราอยู่กันแบบ เราใส่ใจเรื่องคนอื่นมากเกินไป ฮะ กี่โมง สุย
ไปเรื่อยไปเปื่อยอ่านคอมเมนต์ก่อน
กินที่ปากเราแต่มันไปหนักหัวใครก็ไม่รู้พี่จ๊ะ
แกใจเย็น
ไม่ใช่คนมาคอมเมนต์
อ๋อ เดี๋ยวนี้
นี่บอกว่าขัดใช่ขนาดพระเขายังกินเบียร์กันเลยทุกวัน
เออ
ไม่พูดได้ปะ
เออเออเออ
แล้วเธอกินดูดิเราอะ พูดตรงๆนะเรามาพูดกันว่านู่นนี่นั่นอะไรแม่งพระทุกวันนี้พระปั้นอะไรสล็อต
ฮัลโหลค่ะ
งง
ฮัลโหลค่ะ
คือจะบอกว่า ก็เอาจริงๆแล้วอะดูคนอื่นเพื่อให้รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าดูว่าการเป็นนักร้องดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไม่ดีนะอะไรเงี้ยสมมตินะ
อันนี้หนูเอามาจากไหนลูก
ที่รักเห็นที่รักก็อย่าไปดื่ม อย่าไปดื่มแค่นั้น
โอเคฮะ
ดูใครว่าอะไรไม่ดีก็อย่าไปทำแค่นั้นจบ ทุกวันนี้นะจ๊ะแบบ
โอเคจ้าจ้าจ้า
อย่างล่าสุดจ๊ะดูเจ๊หงอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่า เอ้ยเขาไม่มีแฟนนะแล้วเขาก็ แบบบอกเลยว่าใครจะมานู่นนี่นั่นกับเขาต้องมีของติดมือมานะ แล้วก็ดูอันนี้เลิศว่ะ <laughs> ก็ทำพยายามจะทำตามอยู่
แล้วไม่แล้วเขาเอาของไปทำอะไรอะของที่เขาได้มาเยอะมากเลย
แตงโมก็กินดิ
บางอย่างก็ไม่ใช่ของกินอะ
บงปาก อะไรก็ได้แต่ห้ามมามือเปล่า
แล้วคือ
ก็คือไปตอบแทนคือให้มีอะไรกับเขาฟรีนะ
กูเลิศนะ
ก็มีคอนเทนต์ไง ถูกปะ
สรุปหิมะอยู่ไหนคะตอนนี้หิมะอยู่อ่างทองก้าเจ้า
เอออ่าอ่าอ่า
หิมะอยู่อ่างทองเจ้า
ว่าเขาออกมาไลฟ์สดเลยนี่
เหรอ ออกมาอะไรบ้าง
ออกมาบอกว่า
ใคร
ต้องการให้เหมือนแบบว่าเป็นแม่
เออเออเป็นมัมไง
เออคือแบบแม่
มัน
feel อบอุ่น
เออไม่ใช่มาถึงก็ด่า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 
ที่แบบผู้ชายแบบว่าผู้ชายขอความอบอุ่นแล้วมาหาแม่อะไร
แล้วใครมันจะมาด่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 าแหมอีหงมึงก็พูดได้สิมึงมันสับเปลี่ยนหลายคนดิถ้าเราเป็นคนเดียวก็ด่าบ้าง
เหมือนกับเป็นตอน
ไม่แล้วประเด็นคืออะไรปะ คือนางได้แต่คนหน้าตาดีอะ
ก็คนจริงนะแม่ใช่ไหมคะ
จ้าพี่
มันครับ
หลงทางยังกลับบ้านได้ มีคนไปซ้ำด้วยนะพี่จ๊ะอ่ะ
ซ้ำคืออะไรอ่ะ
ซ้ำเจ๊หงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ
แสดงเจ๊หงทำดี
ก็เลิศอ่ะ
เออ
ก็อบอุ่นอ่ะ ทำถึงอ่ะ
เจ๊หงอ่ะ
เมื่อวาน เอ็มบอกอยู่ว่าทาเจ๊หงอะไรเงี้ยสอนใหญ่เลยเราก็เลยแบบทำบ้างอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเอไม่มีคนซ้ำอ่ะ
ไม่มี
รอด
รอด มีค่ะพี่โครงการบ้านตอนนี้ทำที่พัทยาอยู่ค่ะพี่เป็นเนี่ย วิลล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ซื้อแบบพักอาศัยได้อะไรเงี้ยแต่เพิ่งก่อยังไม่ได้ฉาบเลยนะเพราะว่าต้องเอาลูกน้องอ่ะไปทำไซต์งาน ลูกค้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
เชียงใหม่เจอกันเจ้าเชียงใหม่นี่เป็นจังหวัดที่แบบ คือเชียงใหม่เนี่ยนะเราไม่เคยไปเล่นงานวัดเลยเนาะเชียงใหม่ไม่เคยเลยอะ
เชียงใหม่ไม่ค่อยจัดงานวัด
ไม่เคยไปเล่นงานวัดเลย
ส่วนมากจะเป็นลานเบียร์กับ
และเชียงใหม่คือแบบเล่นลานเบียร์กับร้านคือและเชียงใหม่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่เมา ไม่เมาเละเทะอะ เพราะเชียงใหม่นี่คือแบบภาคเหนือเนี่ยเป็นภาคที่ กินดุ ตั้งแต่ อุตรดิตถ์ขึ้นไปเนี่ย จริงเขาจะมีไอ้นี่ด้วย ของท้องถิ่นเขา สุโขทัยมีของท้องถิ่นโขทัย ท้องกูร้อนตั้งแต่สุโขทัยยันกรุงเทพ5-6 ชั่วโมงอะที่รักตายอยู่เงี้ยไม่หลับค่ะกลับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลจ้า
จริง ไม่ถึงกับภาพตัดค่ะเดี๋ยวนี้ภาพไม่ค่อยตัดแล้วไงว่าแบบ มันเหมือนแบบ แต่อย่างล่าสุดนี่คือแบบว่าพักมา4 วันก็คือแบบถ้ามาถ่ายอาจารย์คงอะไรเงี้ยเราไม่ได้รับคอนเสิร์ตใช่ปะเราก็ไม่ได้ดื่มอะไรเงี้ยคือชีวิตประจำวันก็จะไม่ได้ดื่มอะไรเงี้ยพักมา4 วันแล้วก็ยิ่งผอมใหญ่เลยตอนนี้ทุกคนคือก่อนหน้านี้ก็คือผอมอยู่แล้วนี่เอว25ใช่ปะคุณอะ